Birthday to you ตบมือตะกาโอ้
เอาแหละ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ลูกห้องเธอกา
Happy birthday to you. อ่ะเป่าเค้กเป่าเค้กค่ะเค้ก
โอเคเลยลูก
เป่า
มาเลย
เป่าเลย
มาดับดับเลย
เป่าเลย
มาดับดับเลยลูก
ว้า
เออเก่ง
เก่ง
ลูกอายุกี่ขวบแล้วลูก
หนูอายุกี่ขวบค่ะ
3 ขวบ
3 ขวบ
3 ขวบ
เต้เขาบอกว่า3 ขวบ
เต้สามใส่ปอเหรอ เต้ติดปอเนี่ย
เต้ใส่
เต้ใส่ปอสาม
3 ขวบ
ใช่จะได้
อีกอ่ะเนี่ย
อย่าลูก
น่าจะมอนเนี่ย
3 ขวบ
ปอน่ะ
เจ้า
เจ้า
เจ้า